ชวนนท์ อินทรโกมาลย์สุตนะครับ เชิญหลังจากนั้น
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายชวนนท์ อินทรโกมาลย์สุต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ระบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานครับผมขออนุญาตท่านประธานที่จะอภิปราย ให้ความเห็น ต่อมาตรา15กระทรวงพลังงาน เนื่องจากได้มีการ ปรับเพิ่ม เป็นจำนวนทั้งหมด29ล้านเศษ ในส่วนรายการเพิ่มงบประมาณครับของสำนักงานปลัดกระทรวงพลังงาน ในแผนงานพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน14ล้านบาท ไม่เยอะครับ แต่ผมก็ไปดูว่า14ล้านบาทที่เพิ่มมานั้น ท่านขอไปทำอะไร เขาเขียนอย่างนี้ครับ วัตถุประสงค์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านการบริหารจัดการแผนพลังงาน โดยการกำหนดยุทธศาสตร์ที่ดีมีการประชาสัมพันธ์โดยทั่วถึง บุคลากรมีความพร้อมรับรองรับการเปลี่ยนแปลงและมีข้อมูลข่าวสารที่ครบถ้วน ประเด็นปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ ว่ากระทรวงพลังงาน มีการกำหนดแผนยุทธศาสตร์ที่ดี มีการประชาสัมพันธ์โดยทั่วถึงหรือไม่ เพราะว่าท่านประธานครับ เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2556 คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติที่มีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนี่แหละครับ ได้มีมติปรับขึ้นราคา LPG ภาคครัวเรือนเดือนละ50 สตางค์ต่อกิโลกรัม จะขึ้นไปอย่างนี้ 12 เดือนครับ หมายความว่า อีก1 ปี เราจะมีแก๊สหุงต้มแพงขึ้นกิโลกรัมละ6 บาท คิดง่ายๆครับท่านประธาน ถังละ15 กิโลกรัมซึ่งเราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ครับ จากเดิมที่มีราคาอยู่ที่ถังละ272 บาท จะกลายเป็นถังละ372 บาทหรือแพงขึ้น100 บาทโดยประมาณ คำถามว่ามันไปเกี่ยวอะไรกับการประชาสัมพันธ์ แล้วทำไมผมถึงไม่เห็นด้วยในการไปปรับเพิ่มงบส่วนนี้ เพราะว่าเมื่อมีการปรับราคาแก๊ส LPG ต่อถังขึ้นมาแล้วครับ1 กันยายนนี้จะเริ่มแล้ว มีคนถามรัฐบาลมากมายว่านี่มันไม่สอดคล้องกับสิ่งที่ท่านเคยพูดในเรื่องของการกระชากค่าครองชีพ แต่รัฐบาลก็บอกว่าเอาล่ะ เราจะขอปรับราคาแก๊สหุงต้มให้สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงซึ่งจริงๆแล้วพวกผมก็ไม่เคยรู้ว่าต้นทุนของท่านเป็นเท่าไหร่ แต่ท่านบอกอย่างนี้ครับ บอกว่าแม้จะขึ้นราคาแก๊สหุงต้มไปแล้ว แต่จะมีผู้ใช้2กลุ่ม ที่จะไม่ได้รับผลกระทบ คือได้ใช้ราคาเดิม กลุ่มแรกครับ คือกลุ่มผู้ไม่มีไฟฟ้าใช้ มีอยู่ทั้งหมด 86,822 ครัวเรือน นี่คือกลุ่มที่ไม่มีไฟฟ้าใช้เลยครับ กลุ่มที่สอง คือกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าไม่ถึง90หน่วยต่อเดือนที่มีอยู่ประมาณ7,400,000 ครัวเรือน สองกลุ่มนี้จะได้ใช้แก๊สหุงต้มในราคาเดิมคือกิโลกรัมละประมาณ18บาท แต่ท่านประธานครับ ผมก็ไปดูครับ ว่าบอกว่าคนยากคนจนคนไม่มีไฟฟ้าใช้ คนใช้ไฟน้อยกว่า90หน่วยจะได้ใช้แก๊สถูกเขาจะทำยังไงจะแยกแยะจะจัดหาให้อย่างไร ปรากฏว่าผมไปดูครับ นี่แหละครับปัญหาของการประชาสัมพันธ์ ท่านประธานครับ
คืออย่างนี้ท่านชวนนท์นะ ผมได้รับการขอร้องจากวิปทั้งสองฝ่าย ขอให้ควบคุมประเด็นนะครับ อันนี้ท่านไม่ได้แปลขอแปรยติไว้แต่ท่านมีสิทธิ์ในการที่จะถามว่าเขาแก้ไขอย่างไรนะครับท่านได้ถามได้อย่างนั้นแต่ท่านจะไปอธิบายความของท่านเนี่ยไม่ได้นะครับ
ผมไม่ได้แปรยติครับ มีการแก้ไข ครับ นี่นะครับผมอธิบายว่าผมไม่เห็นด้วยครับกับการปรับเพิ่ม เพราะอย่างนี้ครับที่ผมไม่เห็นด้วยเพราะว่า เขาปรับเพิ่มมา14ล้าน ไปปรับปรุงแก้ไขเรื่องการประชาสัมพันธ์ ส่วนหนึ่งก็คือจะไปบอกว่า จะขึ้นราคาแก๊สหุงต้มของพี่น้องทั้งประเทศ แต่จะให้คนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ กับคนที่ใช้ไฟไม่ถึง90หน่วยได้ใช้ไฟในราคาเดิม ใช้แก๊สในราคาเดิม แต่ปรากฏว่าวิธีการครับสำหรับคนไม่มีไฟฟ้าใช้ ให้ไปขอรหัส ส่วนตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่สำนักงานเขตอบต.เทศบาล แล้วไปถามรหัสร้านค้าของแก๊สที่ท่านต้องการซื้อ เมื่อท่านได้รหัสส่วนตัวมาแล้วครับไม่ว่าท่านจะเป็นคนยากจนคนไม่มีไฟฟ้าใช้คนใช้ไฟน้อยกว่า90หน่วยวิธีการทำอย่างนี้ครับ เมื่อท่านได้รหัสส่วนตัวแล้ว ใช้มือถือของท่าน กดดอกจัน755ดอกจันตามด้วยรหัสผู้ใช้สิทธิ์8 ถึง 11หลักตามด้วยรหัสร้านค้าแก๊สอีก6หลักกดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก เขาเขียนไว้อย่างนี้จริงๆครับ เมื่อท่านทำตามนี้แล้วท่านจะได้รับรหัสแจ้งมาทาง SMS โทรศัพท์มือถือว่าท่านเป็นผู้มีสิทธิ์ใช้แก๊สในราคาถูก เมื่อได้มาแล้วครับท่านครับเอาใหม่ครับ กดดอกจัน755ดอกจันคราวนี้ต้องเพิ่มรหัสยี่ห้อแก๊ส รหัสขนาดถังแก๊สระบุให้เขาด้วย เมื่อท่านทำตามขั้นตอนทั้งหมดนี้แล้วจะได้ข้อความสั้นส่งตอบมายังโทรศัพท์มือถือของท่าน แล้วท่านนำ โค้ดอันนี้แหละครับ ไปบอกร้านค้าว่าท่านมีสิทธิ์ซื้อแก๊สในราคาเดิมไม่ต้องขึ้นราคา คำถามของผมง่ายๆเลยครับ ท่านบอกว่ามาตรการนี้มีไว้สำหรับผู้ไม่มีไฟฟ้าใช้ แต่ท่านใช้ให้เขาใช้โทรศัพท์มือถือในการขอโค้ด ขอลดราคาค่าแก๊ส นี่ไงครับที่ผมบอกว่ามันมีปัญหาเรื่องการประชาสัมพันธ์ คนไม่มีไฟฟ้าใช้ จะให้เอาโทรศัพท์มือถือ ไปชาร์จแบตที่ไหนครับ ผมเคยตั้งคำถามนี้ครับ ปรากฏว่ากระทรวงพลังงานตอบจริงๆนะครับท่านประธาน ไม่ได้ตอบผมโดยตรงนะครับตอบลงในหน้าสื่อหนังสือพิมพ์ เขาบอกว่าสำหรับคนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ ใช้ไฟน้อยกว่า90หน่วย และไม่มีโทรศัพท์มือถือ กระทรวงพลังงานขอแนะนำให้ ท่านไปใช้โทรศัพท์เพื่อนบ้าน อันนี้เรื่องจริงครับ ผมถึงเรียนว่า งบ14ล้านบาทที่ท่านขอเพิ่มมาเนี่ยครับ บอกว่าจะประชาสัมพันธ์ให้ทั่วถึง มีแผนยุทธศาสตร์ที่ดี แก้ไขปัญหาเรื่อง พลังงานให้กับประชาชนนั้นผมไม่เห็นด้วยครับ ผมจึงขออนุญาตท่านประธานขึ้นมา กล่าวในประเด็นนี้ ว่าท่านต้องทบทวน เช่นเดียวกันนะครับกับกลุ่มหาบเล่แผงลอย หาบเล่แผงลอยในประเทศไทยเขาสำรวจมาขณะนี้มี 168,529 ล้านค้า ตรงนี้ก็จะได้สิทธิ์เช่นเดียวกันครับ แต่ต้องทำ
มีผู้ประท้วง
ในวิลักษณะเดียวกัน
ผมว่าน่าจะพอได้แล้วมั้งครับเหตุผลของท่านนะครับ
จะจบแล้วครับท่านประธาน
อันไหนนะครับ
จะจบแล้วครับ
ครับเชิญเขาจะจบแล้วครับท่านครับอดทน
จะจบแล้วครับท่านประธานท่านประธานไม่ขัดจังหวะผมจะจบแล้วครับ
เดี๋ยวให้ท่านประท้วงก่อนเดี๋ยวให้ท่านประท้วงก่อนนะอย่างนั้นเชิญท่านพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานประท้วงอะไรครับ
ท่านประธานครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ผมประท้วงท่านประธาน ตามข้อบังคับข้อที่ 8 ผู้อภิปราย ไม่ได้แปรยติ ท่านก็อนุโลมให้ นะครับได้ขึ้นอภิปราย แต่ว่าการอภิปราย ยาวเกินความจำเป็นและนอกประเด็น ขอให้ท่านประธานช่วยวินิจฉัยแล้วก็ให้กระชับด้วยครับ
ก็ผมควบคุมอยู่ครับผมควบคุมดูแล้วก็ดูมันเนี่ย ท่านจะประท้วงครับเชิญนะ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมจุติไกรฤกษ์พรรคประชาธิปัตย์จากจังหวัดพิษณุโลก ผมขอประท้วงผู้ที่ประท้วงครับ ข้อที่หนึ่งก็คือท่านสมาชิกท่านชวนนท์นั้นไม่ได้ทำผิดข้อบังคับ ข้อที่2คือ กระทรวงพลังงานนั้นมีการเปลี่ยนแปลง เขาใช้สิทธิ์ได้แต่ข้อที่3ครับท่านอาจจะไม่รู้ครับท่านประธานครับพรรคประชาธิปัตย์ทำงานกันผมมี 5-6 ประเด็นต้องอภิปรายผมก็แบ่งให้ชวนนท์อภิปรายให้ท่านคุณเกียรติอภิปรายอันไหนที่ผมไม่ซ้ำกันผมก็จะได้ลดประเด็นผมลงให้น้อยลงครับฉะนั้นได้ใช้เวลาของสภาเกินไปเลยครับท่านประธานครับให้ความร่วมมือเต็มที่ครับ
ครับเอาต่อเดี๋ยวท่านเหลืออีกนิดเดียวเห็นท่านบอกใช่ไหมฮะเชิญนะ เชิญนะ
ท่านประธานที่เคารพครับผมชวนนท์ อินทรโกมาลย์สุตบัญชีรายชื่อประชาธิปัตย์ผมจะจบแล้วครับท่านประธาน ผมจะกราบเรียนท่านประธานเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องปัญหาของคนพี่น้องคนยากคนจนครับ ผมได้รับการร้องเรียนมา เขาจะขึ้นราคาแก๊สกันบอกว่าจะไปช่วยเขาเขาทำไม่เป็นครับ ผมก็บอกว่าถ้าท่านจะเอาเงินงบประมาณไป ท่านช่วยทำให้มันง่ายหน่อย วันนี้แผงหาบเร่แผงลอยอีกจำนวนมาก ก็ต้องทำลักษณะเดียวกัน ใช้โทรศัพท์มือถือขอรหัส แล้วต้องกดกันเป็น10หลัก20หลักกว่าจะได้รหัสที่ไปซื้อแก๊สในราคาต้นทุนหรือราคาเดิม ตรงนี้เป็นปัญหาที่ผมอยากกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านกรรมาธิการว่าท่านได้เคยถามไหม ว่าวันที่1 กันยานี้แล้ว เราจะใช้แก๊สแพงขึ้นทั้งประเทศมีทางออกให้กับคนยากคนจนอย่างไร ท่านประธานครับสุดท้ายครับ เรื่องนี้ผมก็มีความเป็นห่วงว่าสุดท้าย มันจะเปิดช่องให้มีการทุจริตคอร์รัปชัน เพราะว่าคนที่เขาไม่มีโทรศัพท์ไม่มีไฟฟ้า เขาโดนสวมสิทธิ์ได้ง่ายมาก รหัสต่างๆอยู่ที่ผู้มีอำนาจหรือทางการเป็นผู้กำหนด ที่จะสามารถไปซื้อแก๊สในราคาต้นทุนแล้วนำไปจำหน่ายได้ประเด็นนี้ผมฝากกรรมาธิการให้ท่านได้ติดตามครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ผมไม่อยากเห็นการที่พี่น้องคนยากคนจนนั้นเดือดร้อนเพิ่มเติมจากนโยบายการขึ้นราคาแก๊สแล้วยังถูกทุจริตซ้ำบนคราบน้ำตาของพี่น้องประชาชนทุกคนกราบขอบพระคุณครับ
ครับ